ถึงว่า พี่หมอจะส่งรูปไปให้แล้วนะ
โอเค อ่า นี่ต่อจาก อ่า ไชยปราการนี่เราจะไปแม่อายเนาะค่ะ ใช้เวลาประมาณ โอ้นี่มีตลาดด้วยเนี่ย
เดี๋ยวไม่ให้จะเข้าฝาง
ฝางเนาะ
วัดอันนี้ยัง มีแล้วอัน
พี่เหลียเอาตอนเอาเอาตอนหลวงใกล้ถึงแต่ตอนใกล้ถึงเอาตอนตัว
เราจะถึงเรายังไม่ถึงเหรอ
นี่ไงไม่หายแล้วนะ
นี่ไงสพอแม่อายเออสถานีตำรวจแม่อายละ นี่ไง ตำรวจดีต้อนรับ
ไกลกะ
สู่ดอยแหลม สิบโล ดอยแก้ว น้องน้องนี่อยู่ไหนแม่เจียงไฮ้กะ
ต้องเอาเนี่ย
อืม
โอ้มันบ้านมันอยู่แถวฝั่งมันอยู่ขุนตาลมันอยู่อะไรโอทูไง
อ่า แม่จันค่ะ แม่จัน
ยะ
เก้าสิบเจ็ดกิโลถึงแม่จัน
เออแม่อายกี่โลเหอะ
เออตังอ่ะ
ปุ้นกันเนาะ
ก็นั่นน่ะไอ้เพิงออกอ่ะ
เพิ่งปุ้นกันเนาะไปตัง
เออเออเออไปตามผู้ชิภาพแล้วอ๋อไปตามเถิงแล้วอ๋อเนี่ยเออ
เออ อ๋อ
มันจะผ่านเวียงไซแล้วจะเป็นขุนตาลขุนตาลละเถิงเถิงแล้วเวียงแก่น
ไอพี่หมวยได้ไปมาหาภูชีฟ้า
แถวแถวละแถวแถวละแถวแถวอันกูเป้อยู่ละเออเนี่ย
ภูชีฟ้านี่
เดอะเบสนะผู้ชิฟ้าเดอะเบส
ภูชีฟ้าไปแล้วนะ
นะ ผมผมไม่แย้งพูดผมไปไปกลุ่มนี้อ่ะ ผมนี่ว่าตัวหาดีกว่าเอ๊ะทำไมไม่อากาศนี่
เออเขาหายไปไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวจะไปเอาแจ็คให้พูดเสื้อผ้า
เออกันไปเอี่ยมหมดอ่ะ หน่วยราชการอำเภอ
อ๋อนี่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 ฟังหน่อยเอาต้องไปเรียบร้อยกันแล้ว
ราชการ ราชการอำเภออ๋อป้ายมัน
ไอ้ตัวไอเต้กว่าเอาเอาไอเต้อยู่หน้านะ
เป้อยู่ไหน
เต้อยู่หน้า
อ๋อพุ่นบอก
อืม
สำนักงานเกษตรอำเภอ
เนี่ยเขาโค้นะ เขากสน
ใช่ค่ะ
เลยอยู่กูกระโปงไง
อืม
เนี่ยจะมีกระโปรงนี่เหรอ เออนั่นนะ ต้องไปเรียบร้อยแล้วกันเนาะ ไหนหมวกต้องรอแล้วกันเนาะ ไปฟังมูลผมก็นี่นะ
มันแอบรอเรา
อืม โน่นพระองค์ใหญ่อยู่ด้านหน้านู่น
อืม องค์สวยงามมาก อันเตรียมเปิดให้เลี้ยวขวาละ
อ๋อไปเสียวขวาพุ่นอ่ะ
อ่ะอ๋อได้เข้าติดรถแล้วนะโค้งแล้วนะ
อำเภอมีที่อัน นี่ไหนกศนเพื่อ
ให้เข้าติพระเนี่ยนี่
โอเคโอเค
เออฮะเนาะฮะเนาะเตรียมเลี้ยวเหรอ
อ่า เตเตเร็วละเตเร็วละ
อ๋อนี่ไงนี่นี่ไงอันนี้ไง
นี่ไงหลังองค์พระนี่ไง
เออ
ขอ
ตอนมาทำบุญอาคาร
ขอเอามือถือขว้างหัวแล้วก็
จะเคยมาแล้วลืมไว้เนี่ยพี่หมวยเอามาลั่นล้อ
ต้นไม้หลังบ้านใหญ่ๆมันก็
เคยมาแล้วเนาะแล้วเขาไปจอดตั้งหลังปุ้นน่ะเขาไปจอดตั้งหลังก่อนแล้วเขารู้สึกว่า
ขวาเลย
อืม
มันเป็น <laughs> ไปเหี่ยวเขาเองอะ
อาตายตื่นเต้น
ใช่แล้วเขาจอดตั้งหลังปุ้นตอนทำบุญอาคารอำเภอ
ขวา ข้อหัวกันตะ
ลืม ที่ที่เรามา
ก็สามส่งไว้ที่อันล่างที่อันนั้นนะก็
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม
พอดีท่านพอเป็นสายนะครับ ก็ คือ คุณเลยไม่ได้มาเนาะ ก็ต้อนรับพี่น้องทำให้แต่งนะครับวันนี้ก็ มาส่งคุณเอ็มนะฮะ แล้วไม่อายไปส่ง ผมว่าช่วงนี้ไม่จะสังคมเอาบานได้ยังนะ เจ้าผมไม่ได้ถามคุณนามสักคำเดียว
จะแสดงว่าจะส่งงานนะ งานที่ เล็กในไปใหญ่ นี่ก็จะมีงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆง่ายนะครับ ก็
ค่ะ ขอต้อนรับทีมแม่แตงนะคะเพราะว่าเมื่อหนึ่งปีกับสิบเดือนที่แล้วนะคะเนาะ แม่อายได้ไปส่งนะคะยังจำได้ยังไปกินตำส้มไก่ย่างกับคุณเอ็มจำได้
มันจะเป็นวัฏจักรน้องเขามาสัก สองสามเดือนสี่ห้าเดือนย้ายปี ได้บรรจุแทนยาก ย้ายไปเปล่าของ
ละ
สิบเจ็ด
แต่จะเป็นคำสั่งมาจากนะครับ ผมแนะนำตัวแทนของท่านผอบริการเวทผอแม่แตงนะครับมีวันนี้ท่าน ติดภารกิจนะครับแล้วก็จะมารับมีภารกิจไม่ได้มา เขาก็เลยมาเป็นตัวแทน จริงๆแล้วผมขอย้ายตัวเองย้ายนะ เพราะว่าหาเต็นท์มันอยู่ในจุดจังหวัดมันขาดขา อันมันยุ่งเนาะครับ ทีนี้อัน ตัวเองปิ๊กมาอยู่ที่อายก็ดีใจแต่แล้วก็ ผมรู้สึกดีไปกับที่ร่วมงานกันเรื่อยๆครับ ก็ทำด้วยชาติอันนี้
ดีครับ
เพิ่นมาอยู่นี่ละเพิ่นก็จะไปด้านหน้าก้าวไปด้านหน้าครับทางขอแม่แตงก็ยินดีที่ได้มาแอวหาแม่อายนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักคำนะนี้จะขออนุญาตไปดูไอ้ว่าจะว่า ห้องของทำครับ
เดี๋ยวกินข้าวกันกินข้าวกัน
ก็ยังเป็น ยังถือว่าเป็นเป็นพี่เป็นน้องกันในวงการกศนอยู่นะครับ ถึงว่าจะอยู่คนละอำเภอนะครับ หมวกยังใส่ใบเดียวกันอยู่นะครับ ก็คือครูกศนนะครับ เลือดก็ยังเป็นกศนอยู่นะครับบอกว่าอยู่ที่ไหนก็ยังเป็นคนของกศนนะครับ ก็สุดท้ายก็ขอให้ ทั้งครูตำบลและครูดอยเนาะยังผมพูดต่อไปก็คือทำหน้าที่ของตัวเก่านะครับ อัน มันมีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเก่านะครับก็ขอบคุณครับผม
เอารถไปจอดข้างหลัง
ซ้ำซับน้องพี่ซ้ำซับ นั่งไว้ด้วยนั่งไว้นั่งไว้
ขอจานแบ่ง ขอจานแบ่ง
อ่า